สวัสดีครับนะครับทุกคนนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับแต่ว่า ของอาจารย์อุ้ยเนี่ยจะมาในปักหลังเนาะปักหลังคืออะไรนะครับปักหลังก็คือมาวันที่ 15 นะครับถึง 31 กรกฎาคมที่เราจะมาทำนายกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเนาะตอนนี้นะครับในปีพุทธศักราช 2563 นะเราก็ก้าวข้ามกันมาครึ่งปีละเนาะตอนนี้มันก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นนะครับสำหรับแต่ละราศีเนาะแล้วก็แม้กระทั่งชาวราศีมังกรเองด้วยนะครับวันนี้นะครับอาจารย์อุ้ยนะครับก็ จะใช้ไพ่นะครับ2สำรับนะครับในการที่จะอ่านนะครับก็จะมี ตัวที่เป็น Royal นะครับ Royal Dark Tarot นะครับแล้วก็จะเป็น Animal นะครับใช้ในการที่ดูเขาเรียกว่า ดูพลังงานนะในจิตใจของพวกเรานะครับวันนี้นะเดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับใครที่ชอบนะครับหรือว่าติดตามอาจารย์อุ้ยมาจากเพจFacebook Facebook นะครับก็สามารถนะครับเข้ามาชมคลิปได้นะครับที่ YouTube Channel หรือว่าจาก YouTube Channel เนี่ยจะไปติดตามที่ Facebook Page ของอาจารย์อุ้ยก็ได้นะครับก็ชื่อเดียวกันก็คืออาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มนะครับส่วนใครนะที่อยากจองคิวดูดวงนะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ตัว YouTube ก็ได้นะครับแต่จริงๆแนะนำนะครับให้ไปที่เพจ Facebook นะครับเพราะจะได้มีการที่ติดต่อกันได้สะดวกมากขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกๆราศีเหมือนกันนะครับที่พวกเราเนี่ยร่วมกันก้าวข้ามผ่านเหมือนแบบ เรื่องราวตั้งแต่ต้นปีนะจนมาถึงวันนี้นะครับโอเคนะแล้วก็อาจารย์จะบอกอย่างหนึ่งนะครับการดูดวงของอาจารย์อุ้ยนะครับใน YouTube เนี่ยอาจารย์ไม่ได้เจาะจงเพียงคนหนึ่งคนใดนะอาจารย์ก็จะดูเป็นภาพรวมนะครับของทั้งราศีนะครับ หรือถ้าเกิดตัวเราเนี่ยมีเหมือนแบบอยากดูเรื่องส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับยังไงก็ส่วนตัวเนี่ยมันดีกว่าที่เราดูเป็นภาพรวมอยู่แล้วนะครับมันอาจจะตรงใจเราบ้างหรือไม่ตรงใจเราบ้างยังไงก็ต้อง ขออภัยทุกคนด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว เรานะครับเดี๋ยวมาเปิดไพ่พร้อมกันแล้วก็ฟังคำทำนายไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในวันนี้นะฮะโอเคไปครับ เดี๋ยวเรานะครับก็เลือกไพ่ละกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะว่าตอนเนี้ย ไพ่ช่วงปักหลังเขาจะเรียกปักหลังนะครับตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่31เนี่ยของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะ ลองมาดูซิว่าเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะความรักนะครับหรือว่าการเรียนเนาะก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ โอเค ส่วนไพ่ที่อาจารย์อุ้ยใช้นะครับหลายๆคนก็จะเห็นว่าไพ่อาจารย์อุ้ยโดยมากก็จะเป็นแนว dark dark เนาะแนว dark dark ก็คือจะเป็นแนวที่สื่อถึงอารมณ์นะครับไพ่สำรับนี้นะก็จะเป็นแนวที่พูดถึงแบบสื่อเข้าถึงอารมณ์ได้คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นความ dark อะแต่มันก็เป็นส่วนจิตใต้สำนึกเบื้องลึกเบื้องตื้นนะของมนุษย์เรานะครับอาจารย์เลยหยิบไพ่สำรับนี้มาใช้นะครับแล้วก็ หน้าไพ่หลังไพ่เองก็ถือว่าสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกรเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับดวงในช่วงปักหลังนะตั้งแต่วันที่15นะครับ ถึงวันที่31ใช่ไหม31กรกฎาคม นะครับเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวมาดูพลังงานแล้วก็จิตใจเป็นอย่างไรบ้างเนาะของชาวราศีมังกรนะครับ โอเค อ้าวหล่นไปซะแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะ โอเค นี่ นะก็จะเป็นไพ่ใบแรกใบนี้นะครับ ชาวราศีมังกรเนาะ ถ้าใน พลังนะครับพลังงานในจิตใจตอนนี้อาจารย์มองว่าชาวราศีมังกรเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ดีกว่าเนาะเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าเอาประสบการณ์เอาพลังงานนะเอาออกมาใช้ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับสำหรับการใช้พลังงานหรือว่าการปล่อยเรื่องของอารมณ์เพราะว่าตอนนี้เหมือนตัวคุณเองนะก้าวข้ามผ่านอะไรมานะครับอารมณ์ภายในจิตใจของตัวเองตอนนี้อาจารย์มองว่ามันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับนะเป็นในเหมือนในลักษณะของการมี positive thinking นะคือมองเห็นโอกาสพยายามหาเอาตัวเองเข้าไปหาโอกาสนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูภาพรวมกันเนาะของชาวราศีมังกรเป็นยังไงนะครับในตัวชาวราศีมังกรเองนะครับไพ่ใบแรกนะครับก็จะเป็น Queen of Pentacles นะครับนี่ นะไพ่อาจารย์ก็จะอาจจะไม่ได้เหมือนกับของคนอื่นเนาะอาจจะไม่ได้เหมือนของอาจารย์หลายๆท่านนะครับ นะไพ่ใบแรกนะครับที่พูดถึงนะครับตอนนี้นะคะสิ่งที่ตัวชาวราศีมังกรคิดเนี่ยมันเหมือนว่าตัวเองเนี่ย มันเหลือแค่ความมั่นใจ นะตอนนี้อาจารย์มองว่าตัวคุณเองยังขาดความมั่นใจในการคิดในการตัดสินใจว่าจะตัดสินใจเดินไปทางไหนดีหรือว่าหาทิศหาทางยังไงให้กับตัวเอง เหมือนตัวเองรอคอยพยายามอธิษฐานจิตช่วงนี้ก็ดีนะคือตัวคุณเองพยายาม มีสติเนาะเขาเรียกพยายามมีสติ พยายามมีสติไม่ใช่ไม่ได้แบบไม่ได้หมายความว่าแบบสติปัญญาแบบนั้นนะคือพยายามดึงสติปัญญามาเพื่อพัฒนาในสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองกำลังดูสิ่งที่ตัวเองว่าฉันจะเลือกเอายังไงดีเพื่อให้ตัวฉันเนี่ยสามารถก้าวข้ามผ่านเหมือนแบบอุปสรรคหรือว่าปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับเพราะว่าด้วยตัวคุณเองเนี่ยคุณก็เป็นถือว่าเป็นนักสู้พอสมควรเนาะในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในช่วง ครึ่งเดือนหลังนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยความชัดเจนของคุณเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะเพิ่มมากขึ้นยังไงนะครับก็คือในเรื่องของอารมณ์เรื่องของการตัดสินใจเรื่องของมันเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถึงเวลาแล้วมันข้ามมาถึงจนปลายปีแล้ววันนี้มันไม่มีอะไรที่เหมือนแบบจะอะไรได้นะคะถ้าตามไพ่ก็คือมันเหมือนแบบ ตอนนี้คุณคนที่หยุดนะมันไม่ใช่แค่ตัวเรานะ มันไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมมันเป็นตัวเราด้วยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรมันมีความโต้เถียงในตัวเองมันมีตัวสองตัวที่มันอยู่ในจิตในใจตัวเองว่าฉันจะเอายังไงดีนะคะวิธีทางเนี่ยก็คุณก็ต้องใช้วิธีการนะครับเอาความเป็นจริงนะเข้ามาปรับเข้ามาดูแลจิตใจตัวเองว่าเฮ้ยตอนเนี้ยตัวเราเนี่ยมันมีการโต้แย้งในใจเอาสิ่งที่ตัวเองชอบเอาสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยออกมาทำออกมาดูแล้วก็มาฟื้นฟูกำลังกายกำลังใจบางทีเนี่ยพอคุณเถียงกันมากๆเนี่ยปรากฏคือ ตัวคุณเองก็เป็นเหมือนลักษณะเหมือนเครียดซึมเศร้ามีแต่มันก็ไม่ถึงกับนอยเพราะคุณก็พยายามหา เหมือนแรงบันดาลใจหาทิศทางในการที่จะเดินหาทิศทางในการที่จะไปอยู่นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละคืออย่างน้อยอ่ะมันมองเห็นว่าตัวคุณก็พร้อมที่จะก้าวเดินออกมาแต่แค่มันยังไม่ได้มีการปรับทิศปรับทางในการที่จะเดินออกไปให้ถูกนะครับแต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าก็ให้รวบรวมสตินะแล้วก็ลองเลือกทิศเลือกทางที่ตัวเองจะเดินดูว่าจะไปแบบไหนนะครับสำหรับชาวราศีมังกรอ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างอ่ะ ชาวราศีมังกรนะครับในเรื่องของการงานเนาะเป็นยังไง เรื่องของการงานนะครับชาวราศีมังกรตอนนี้เนาะ ในชาวราศีมังกรนะครับอาจารย์มองว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันเหมือนตัวคุณเองเนี่ยกำลังรอที่จะ ดูการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่ เหมือนตัวคุณเองเนี่ยรอคอยในเรื่องของฉันจะเปลี่ยนดีไหมฉันจะเอายังไงดีไหมนะครับในเรื่องของการงานเนาะตอนนี้อาจารย์มองว่าตัวคุณเองก็ได้มีการได้รับบทบาทได้รับหน้าที่ที่มีความสำคัญพอสมควรนะครับนะแล้วก็ในงานที่ทำเนี่ยโอเคแหละมันมีเรื่องของการ challenge มันมีเรื่องที่ตัวคุณทั้ง มันทั้งควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้ทั้งปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกนะคุณลองดูนะครับตอนนี้ก็ถึงแม้ว่ามันนั่งแท่นนั่งบัลลังก์ก็จริงนะแต่ว่ามันยังมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาอยู่นะครับนะมันยังมีเรื่องที่คุณเองต้องตัดสินใจมันยังมีเรื่องที่คุณเองที่จะต้องใช้ความคิดใช้พลังให้มากนะครับตอนนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าคือตอนนี้พยายามรวบรวมสติแล้วก็ดูเหตุดูผลดูความเป็นไปของงานนะครับสำหรับคนที่มีงานประจำนะก็ดูให้ดูว่านะตอนนี้สิ่งที่เราทำนะมันเกิดผลดีอะไรกับเราบ้างแล้วก็เกิดผลดียังไงต่อไปในอนาคตสำหรับตัวเองเนาะแล้วก็มันจะมีในช่วงนี้มันก็จะมีเหมือนแบบว่าจะตัดสินใจในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะครับถ้าเกิดอยากเปลี่ยนงานเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าให้ลองไปสมัครดูก่อนหรือว่าอาจจะลองเจรจากับคนที่เรารู้จักหรือว่าคนแวดวงที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับเผื่อจะได้อะไรที่เหมือนแบบเราอาจจะได้ไม่ต้องไปดิ้นรนมากนะเพราะอาจารย์ดูว่าตอนนี้มันเหมือนแบบเหนื่อยนะครับมันเหมือนมันเหนื่อยมันต้องการที่จะพักนะในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของถ้าเป็นคนที่ยังไม่ได้งานนะครับตอนนี้ถ้ายังเป็นคนที่ไม่ได้งานนะใครที่นั่งรองานอยู่อาจารย์มองว่าตอนนี้อาจจะต้องลองพูดคุยนะครับกับคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเองว่ามีงานอะไรให้ทำไหมหรือว่ามีเรากำลังถนัดแบบนี้อยู่นะครับมันมีงานตรงนี้พอให้เราทำได้หรือเปล่ามันอาจจะต้องมีการพูดคุยเจรจาในเรื่องของงานนะครับงานมันถึงจะขยับตัวเข้ามาหาเรานะเหมือนที่อาจารย์บอกแหละว่าตอนนี้เหมือนคุณก็พร้อมนะพลังงานก็บอกอย่างที่บอกแหละเหมือนคุณก็พร้อมที่อยากออกไปทำงานออกไปเหมือนแบบ ออกไปแล้วละอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันช่วงที่ผ่านมาตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยได้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวคุณก็ต้องพร้อมนะครับที่จะไปสมัครงานแล้วก็แสดงความสามารถที่ตัวเองมีเนี่ยออกไปให้กับ คนที่ร่วมงานหรือว่าผู้ที่สัมภาษณ์นะให้เราเหมือนแบบให้เราได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้มีการสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับตอนนี้อาจจะต้องรอฟังผลก่อนนะแต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ที่ดีที่เขาอาจจะเลือกเราเนาะต่อไปครับในเรื่องของ การงานไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินบ้าง การเงินนะครับสำหรับชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้าง การเงินนะฮะชาวราศีมังกร การเงินชาวราศีมังกร เป็นอย่างไร การเงินชาวราศีมังกรนะครับช่วงนี้เนาะมันมี เขาเรียกว่าถามว่ามันดีไหมมันมีอะไรดีๆเข้ามาไหมตอนนี้อาจารย์มองว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวราศีมังกรมันก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินพอสมควรเนาะ ชาวราศีมังกรอาจจะต้อง เก็บในเรื่องของเงินนะครับจัดสรรการเงินให้ดีเพราะว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่เราหวังคือสมมติคุณตั้งความหวังเรื่องเกี่ยวกับการเงินไว้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคิดนะถ้าคุณมีการแพลนเรื่องของการเงินมาอย่างเช่นว่าเงินก้อนนี้จะได้ไหมหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีการรอไปก่อนนะหรือการเงินที่มันอาจจะมีเรื่องที่ตัวคุณอาจจะต้องเสียเงินโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจหรือวางแผนแบบนี้ไว้แผนมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะครับสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือให้พยายามจัดสรรในเรื่องของการเงินให้ดีคือตอนนี้ เรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะต้องให้เวลามันก่อนให้เวลามันเพราะว่าคือตอนนี้ตัวคุณเองมันอาจจะเป็นในช่วงที่ตัวคุณกำลังพัฒนาตัวเองอาจจะกำลังไปสร้างบ้านซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยการเงินของคุณมันเลยยังไม่ได้นิ่งนะครับมันอาจจะมีเรื่องที่ตัวคุณต้องเอาไปจัดสรรนะครับนะ ก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นได้มันอาจจะไม่ได้เป็นมุมเสียอย่างเดียวนะครับบางทีมันอาจจะได้ของนั้นมาได้รถมาได้บ้านมาได้ แกดเจิตใหม่ๆมาได้อะไรต่างๆที่คุณอยากจะได้นะมันก็จะมีตรงนั้นเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ในเรื่องของการเก็บเงินหรืออะไรเงี้ยมันยังไม่มีนะครับวิธีการอย่างเดียวก็คืออาจจะเอาสิ่งที่มีตรงนั้นไปผันเป็นรายได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับเหมือนเป็นการแชร์กันอันเนี้ยก็พอจะสนับสนุนในเรื่องของการเงินได้อยู่นะครับสำหรับชาวราศีมังกรเดี๋ยวเรามาดูความรักนะครับคุณมีคู่ของชาวราศีมังกรเป็นยังไงนะครับ ของคนมีคู่นะครับชาวราศีมังกรความรักเนาะ ของชาวราศีมังกรนะครับความรักเรามาดูกัน นะของคนมีคู่นะครับช่วงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการห่างหายกันไปบ้างนะครับมีเกณฑ์ของการที่อาจจะไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเพราะว่า เราอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์บางอย่างเนาะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของอารมณ์สวิงบ้างก็ให้ดูอารมณ์ตัวเองเป็นหลักนะครับว่าตอนนี้มันจะเอายังไงบางทีบางคู่เนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการอยู่ในช่วงของเกณฑ์ตัดสินใจนะอาจจะมีบางคนอาจจะตัดสินใจถ้าไม่ได้เลิกกันนะก็มีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ไม่คุยกันให้ลดความน้อยใจตัวเองลงนะครับแล้วก็ลดความเงียบนะบางทีทะเลาะกันแล้วเราก็เงียบนะแอบคิดคนเดียวแอบหวังคนเดียวว่าเขาจะกลับมาง้อบางทีเหมือนที่บอกแหละครับผู้ชายเขาก็ไม่รู้ เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับตัวคุณนะมีเรื่องของเกณฑ์การทะเลาะกันก็ให้ระมัดระวังเนาะมันอาจจะมีเกณฑ์เลิกลากันไปแต่ว่าถ้าไม่ได้เลิกลาก็อาจจะมีการนะครับพากันไปท่องเที่ยวหรือว่ามีการแบบเติมเต็มเรื่องของความรักหน่อยนะคะเพื่อให้ความรักอ่ะมันอยู่กันไปได้นานๆเนาะอ่ะต่อไปนะครับสำหรับคนโสดเป็นยังไง คนโสดนะครับของชาวราศีมังกรนะมาดูกัน ของชาวราศีมังกรนะครับ ของชาวราศีมังกรนะครับตอนนี้คนโสดก็ ใจเย็นๆเนาะเป็นลักษณะเหมือนแบบว่า ถามมันมีคนเข้ามาไหมมันมีอ่ะแต่ว่าตัวเราเองก็ต้องเหมือนแบบกำลังดูไปก่อนเพราะว่าบางคนก็เหมือนแบบเป็นเจ้าสาวกลัวฝนนะครับก็อาจจะยังไม่ได้กล้าพูดกล้าคุยกล้าเจรจาหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะกำลังเล็งๆอยู่เพราะมันก็มีคนใกล้ตัวนะที่เข้ามาเหมือนแบบว่ามาขอเสนอหัวใจว่าเอ้ยตอนนี้เขาแอบชอบแอบอะไรเรานะครับแต่มันก็เหมือนคนที่เข้ามาเนี่ยตัวเราก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนแบบเราจะชอบเขาหรือว่าเราจะยังไงเนาะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่าเหมือนตัวคุณเองเนี่ยก็มีเป้าหมายนะหรือว่าอีกอย่างนึงนะครับคนที่เข้ามาคุณก็อาจจะยังไม่ได้ชอบเขาเนาะแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้นะครับมันสามารถพัฒนาต่อไปได้ไหมมันก็พัฒนาต่อไปได้นะเอาเป็นว่าลองพูดลองคุยกันไปก่อนนะครับสำหรับชาวราศีมังกรเนาะในเรื่องของความรักนะแต่ถามว่ามันมีเกณฑ์คนเข้ามาไหมมันก็มีเกณฑ์คนเข้ามาเนาะอาจารย์อยากจะบอกภาพรวมนะครับสรุปนะครับของชาวราศีมังกรนะสิ่งหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ตัวคุณเองนะ มันเหมือนทางที่ตัวคุณต้องเดินแล้วนะถ้าตอนนี้คุณยังไม่เดินนะมันก็ไม่รู้ว่าจะรอไปทางไหนสิ่งเดียวที่ฉุดรั้งคุณได้ก็คือตัวตนคุณเองที่อยู่ภายในมันยังมีการโต้เถียงกันอยู่มันยังมีการเหมือนแบบเอ๊ะจะเอายังไงแล้วก็เหมือนบางทีบางสิ่งบางอย่างอาจารย์อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าให้คุณลองลงมือทำมันไปก่อนนะมันไม่ได้แปลความหมายว่าสิ่งอาจารย์จะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า คือให้เราลองทำไปนะครับมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างน้อยตัวคุณเองได้ลงมือทำมันถ้ามันไม่สำเร็จแปลความหมายว่าคุณก็เอาครั้งนี้มาเป็นประสบการณ์เพื่อพัฒนามันต่อไปนะเพื่อให้ตัวคุณมันก้าวข้ามผ่านตรงนี้เพราะอาจารย์มองว่าตอนนี้ในตัวคุณเองมันมีความคิดอยู่หลายๆอย่างว่าจะทำยังไงดีเรื่องนี้จะทำยังไงบางทีมันก็คิดไม่ตกมันต้องรอคอยอะไรหลายๆอย่าง อาจารย์จะบอกอย่างนี้นะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างนะเราเอาคนอื่นนะเป็นหลักมันไม่ได้สนับสนุนเราเท่าตัวเราเอาตัวเราเองเป็นหลักก่อนนะบางทีตัวคุณเองอาจจะต้องกลับมารักตัวเองก่อนแล้วค่อยเดินต่อไปนะครับถ้าวันนี้คุณรักตัวเองไม่ได้คุณก็รักตัวคนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกันถ้าคุณจะช่วยคนอื่นก่อนช่วยคนอื่นอ่ะคุณต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อน คิดภาพออกไหมนะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้อาจารย์อุ้ยด้วยนะครับถ้าชอบก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับนะพบกันใหม่คลิปถัดไปครับเดือนหน้านะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วเชื่อมั่นในไพ่เชื่อมั่นในอาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มครับแล้วกลับมาพบกันสำหรับคลิปนี้กดกระดิ่งกด Subscribe บ๊ายบาย สวัสดีครับ